คุณจตุพรพรหมพันธ์ได้วิเคราะห์เส้นทางของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยต่อจากนี้โดยได้ชื่นชมการทำงานในฐานะฝ่ายค้านของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำหน้าที่ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่มีสปีดที่ดีกว่านายกรัฐมนตรีเสียอีกนอกจากนั้นยังได้วิเคราะห์ความเหิมเกริมในการให้สัมภาษณ์ของนายกทักษิณที่ทำให้เชื่อได้ว่ากลุ่มอำนาจเริ่มมีความผวาและไม่ไว้ใจนายกทักษิณเหมือนในตอนแรกของการดีลโดยคุณจตุพรได้กล่าวว่าการเคลื่อนของนายกทักษิณเมื่อวานนี้เป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าแบบนี้จะยุบก้าวไกลจริงหรือ
คือ speed ของพิธาวันนั้นเป็น speed ที่ดีนะ เมื่อเทียบกับนายกรัฐมนตรี นะครับ แต่ว่าดีนะครับคือวันนี้ก้าวไกล ก็เริ่มมีความคิดที่เราอธิบาย ว่าการเคลื่อนเมื่อวานนี้เนี่ยครับของสามคนโดยเฉพาะอดีตนายกทักษิณ คนเหล่านี้ก็ให้สัญญาณเตือนว่าจะยุบก้าวไกลกับสถานการณ์ที่กำลังเจออยู่เนี่ยอย่างที่เราก็ได้บอกก่อนหน้านี้ว่าเหตุที่ก้าวไกลโดนยุบเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าข้ามเส้นวันที่ 11เนี่ยเพื่อไทยจะมาจับมือกับก้าวไกล วันนี้ก้าวไกลก็อธิบายตรรกะนะครับ คล้ายๆกันก็คือว่า กับสถานการณ์แบบนี้หรือจะมายุบก้าวไกล แต่ว่าบนเส้นทางเนี่ยนะครับ ที่ผมพยายามบอกว่า 99% นี่ยุบมีเปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้น
ใช่ใช่ใช่
เหตุผลไม่มีก็คือไม่ยุบ
แต่ว่าดูถ้าดู สิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า ข้อมูลข้อเท็จจริงที่รวบรวมมาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือหรือว่าอะไรเนี่ย มันก็ชี้ว่าศาลรัฐธรรมนูญอาจจะพิจารณาเร็วได้นะ เพราะรอบนี้ศาลรัฐธรรมนูญใช้คำว่า ข้อมูลข้อเท็จจริงมีความน่าเชื่อถืออะไรนะ
คือหมายความว่าความเป็นจริงนั้นแทบจะไม่ต้องยื่นอะไรไปแล้ว
ก็นั่นแหละ
นะครับหลังจากกกต.แต่ว่า ก็ให้โอกาสทางพรรคก้าวไกลยื่นไป
ค่ะ
ซึ่งก็วันสุดท้ายน่าจะเป็นวันที่ 17 หลังสงกรานต์ไป แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับในทางการเมืองเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ ผมนี่สังหรณ์สวจะไม่ได้ที่บทเตรียมตัวกันไปเนี่ย จะไม่ได้เหมือนกับสวในอดีตทั้งสองชุด นะครับที่ผ่านการเลือกตั้งมา คือสถานการณ์การเมืองมันเปราะบาง บางครั้งเนี่ยนะครับเหมือนกับ การพูดให้คนหลงทาง เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ไปวางแผนไปอีกแบบนึงเปลี่ยนสถานการณ์ และก็ลวงเข้ามาในพื้นที่ killing zone เพราะนี่นะครับความ มั่นใจเมื่อวานนี้นั้นมันเป็นความมั่นใจที่เกินตัว เกินความพอดี
<laughs> เกินเบอร์
นะครับเพราะว่า มันจะพลิกเกมเรื่องอะไร นะครับในเรื่องแพ้ชนะเรื่องการเลือกตั้งเพราะว่าจุดยืนเนี่ย มันได้ทำลายตัวเองไปแล้ว
อืม
อุดมคติอุดมการณ์ตามที่เคยกล่าวอ้างเนี่ย ไม่มีใครไปวิพากษ์วิจารณ์ได้หรอกยกเว้นตัวเองทำลายตัวเองไปทั้งสิ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอะไรล่ะ ที่จะพลิกแพ้มาเป็นชนะเนี่ย มันมีแต่สุดกับสุด ทั้งที่ก้าวไกลก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะแต่อีกฝั่งหนึ่งนี่สุดเพื่อทางนี้สูงขึ้น ทีนี้เนี่ยนะครับ ถ้ากรณียุบเนี่ย มันเพียงแค่ตัวแก่นแกนทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นคนถูกตัดสิทธิทางการเมืองแต่ว่าจะเป็นคนที่เคลื่อนการเมืองได้มากกว่า คือถ้าปล่อยวางทางการเมืองให้ได้ที่ผมยกตัวอย่างวันนั้นว่าบางทีกว่าจะยึดเมืองได้ก็ชุดที่4ที่5ด้วยนะ แล้วก็ไอ้พวกนั้นก็ขึ้นไปกล่าวสดุดีชุดที่1จนกระทั่ง นะครับชุดสุดท้ายที่เข้าไปยึดเมืองได้ ว่าทุกคนได้ร่วมเสียสละ เพราะฉะนั้นในทางการเมืองเนี่ย คือถ้าไม่มีอะไรที่มันติดยึด เป็นตัวเองกันแล้วเนี่ยนะ ไอ้พวกนี้เนี่ยไปได้ไกล
อืม
คือคนในแต่ละยุคแต่ละสมัยแม้ว่าตัวจี๊ดจ๊าดอย่างไรก็ตาม คนอภิปราย ในส่วนตั้งแต่อนาคตใหม่ยันก้าวไกล มันก็มีคนใหม่ๆนะครับฝึกได้ทั้งนั้น
อืม
มีสถาบันฝึกการพูดการจา
อืม
เออใช่
นะครับฝึกวิธีคิดอะไรก็แล้วแต่เขาก็สร้างมนุษย์พันธุ์ใหม่ของเขาเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
เพียงแต่ว่านะครับมันชี้ให้เห็นอย่างหนึ่งก็คือว่า มันไม่ใช่วิธีที่จะจบปัญหา และเนี่ยนะครับการเอานะครับคู่กรณีเดิมเนี่ย ที่สู้กันมายาวนานเนี่ยกลับมา ครองอำนาจ นะครับไอ้ทฤษฎีนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าตอนแรกมีความเชื่อว่านี่ตอนแรกว่าการได้เอาตัวมาไว้ในราชอาณาจักรไทยเนี่ย ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะ ความพยายามก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็อยู่ภายนอกก็ทำอะไรยาก ก็เลยเป็นที่มาของดิวเนี้ย ว่าอย่างน้อยก็ได้ตัวมา ให้เป็นรัฐบาลก็ไม่ได้ใช้งบประมาณเอาแต่ พอมันเป็นดิวปีศาจ คู่ที่ดิวก็ความจริงก็สังหรณ์อยู่แล้วก็ล็อกวันที่10แต่ก็เห็นว่าแท็กติกต่างอย่างต่างๆนั้นเนี่ยนะครับเห็นควรจะเห็นตั้งแต่เรื่องโรงพยาบาล180วันแล้ว หรือแม้แต่กระทั่งการหายป่วยแบบฉับพลันทันด่วนเนี่ย หายป่วยแบบกระทันหันเนี่ย นะครับคืออธิบายภาษาอะไรก็ไม่ได้ นะครับก็คือหมายความว่า จากคนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยก็มีสภาพกลายเป็นคนแข็งแรงมากที่สุด เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย พอการเมืองมันบ่งบอกถึงความมั่นใจ เพราะผมดูว่ามันต้องมียาดีอะไรทักอย่าง
อืม
เพราะว่าถ้าจะแสดงมันต้อง ถ้าแสดงนี่ถือว่าเนียนมากนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเนี่ยนะครับในทางการเมืองหลากหลายครั้งเนี่ย การทดสอบบางทีก็แปลกๆนะ วิโนเขาเข้าใจไหมทดสอบ
ใช่เข้าใจ
เอาสมมุติว่าตกลงว่าจะเท่านี้กัน
อืม
แล้วก็ปรากฏว่ายกไม้อีกเครื่อง มือถือยกเครื่องบอกเห็นไหม
เออ
คือการเมืองเนี่ยบางครั้งเนี่ย มันก็เป็นการทดสอบหลากหลายวิธีการ
ใช่
ว่าคิดอะไรอยู่ นะครับทีนี้เนี่ยนะครับถ้าคิดเพียงแค่ชั้นเดียว ก็ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรนะ แต่การเมืองเป็นเรื่องการเทศตลอดแม้กระทั่งการเลือกสิ่งของหรือแม้กระทั่งอะไรก็ตามมันจะเป็นเครื่องอธิบายนะ
ใช่
มันเป็นศาสตร์ นะครับคือศาสตร์แบบนี้เนี่ยคนยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ ค่อยได้คิดนะ แต่ว่าศาสตร์โบราณเนี่ยนะครับตั้งแต่ให้เลือกสิ่งของมันจะบ่งบอกนิสัยคนเลย
ใช่บ่งบอก
บ่งบอกนิสัยเลย อย่าว่าแต่สิ่งของแม้กระทั่งดาบ นะครับจะบอกว่าคุณคิดอะไร นะครับว่าดาบสองเล่มเนี่ย นะครับพอเอายกให้เล่มเลือกเอาเลย เห็นไหมหลักคิดที่สำคัญก็จะบอกว่า คนคนนั้นกำลังคิดอะไรกันอยู่ ในทางการเมืองนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าเบ็ดเสร็จแล้วนะ แต่ผมว่าอย่าเพิ่ง ข
ใช่
อชะลอกันอีกนิดหนึ่งเพราะนี่นะครับถ้ามันดิวโง่กันแบบนี้เนี่ย
อืม
ไอ้นี่ผมดูแต่ละคนเนี่ยนะครับก็ไม่ควรที่มีใครจะโง่สักคนนะ
เออ
และความจริงเขาก็ออกแบบวางแผนไว้อย่าง แยบยลรอบคอบเหมือนกันขนาดนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างแผนเพียงแต่ว่าคู่ดิวเนี่ยมันเริงร่าผิดสังเกตและผิดเวลา
เออ
ผิดเวลานั้นไม่ได้หมายความว่า จะไป 100% ที่จะหัก 100% นะ แต่ว่าถ้ามันข้ามเส้น นะครับถ้ามันข้ามเส้นเลยไปแล้วเนี่ยนะครับจนกระทั่งว่า ในส่วนที่ควบคุมการดิว10 เมษา ไปตีโง่10 เมษาต่อเนี่ยนะ แสดงว่าทุกอย่างนี่เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องรอถึงวันที่11แล้ว แต่ว่าการเมืองมันจะไปอีกทิศทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่า เราก็อดทนรอกันสักครู่กับท่ามกลางความอึดอัดนี่
อืม
คือประเทศไทยเราอยู่ในท่ามกลางประหลาด เหมือนสงกรานต์ นัดคนมาสาดน้ำกันเนี่ยตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่21เมื่อวานผมก็ไปออกรายการช่องหนึ่ง ก็ถามว่าไปหาสาดน้ำกันแถวไหนบ้างคือนักท่องเที่ยวปวดหัวแล้ว
เอาเงียบเงียบเงียบหมดนะเมื่อวานนี้
ก็ 1 ถึง 21วันนี้ที่6แล้ว
เอาอย่างนี้สนามบินเนี่ยยังไม่มี ป้ายยังไม่มีกิจกรรมโต๊ะเตอะที่ว่าทุกทีสนามบินจะมีแค่ว่าส่งน้ำพระใช่ไหมหรือป้ายต้อนรับเครื่องแต่งกาย
ก็ แล้วประเทศนี้ประกาศโครงการซอฟต์พาวเวอร์กันเนี่ย1 ถึง 21
เออ ไม่มีอะไรเลยนะ
ไอ้นี่1 ถึง 6มีตรงไหน
เออ
ใครได้ยินข่าวอะไรตรงไหนบ้าง
อืม
เห็นไหม เห็นว่ามีเอกชนเล็กๆที่กั้นรั้วมีดนตรีอะไรเล่นแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับซอฟต์พาวเวอร์ไม่เกี่ยวอะไรกับรัฐบาลเลยเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าไอ้นักท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
ไอ้นักท่องเที่ยวจีนมันเตรียมมาเล่นเต็มที่นะ
ก็อยู่ในความหมายโลกงงกับโลกเซ็งนะ
นี่โลกไหนอ่ะ <laughs> โลกไหนดีวะ
แต่ดูที่เขาจัดก็จะอยู่ในช่วงเดิมก็คือเหมือนกับ 11 ถึง 15
ก็แล้วไปนัด1
ช่วงต้นเนี้ยไม่ มี
ถึง 21ทำไม
อืม
เพราะประเพณีเนี่ย
อืม
มันก็อยู่ของมันอยู่แล้ว
ใช่
แม้นเขาจะเรียกประเพณี
อืมอืม